สำหรับคุณการเดินทางให้อะไรหรือเปล่า แต่ถ้าสำหรับผมแล้ว การเดินทางให้อะไรมากกว่าที่เราคิด ผมเริ่มต้นจากการที่มีความกลัวในชีวิต กลัวกับการเดินทาง หรือแม้แต่กลัวกับการที่ต้องไปประสบพบเจอกับสิ่งใหม่ๆ แต่วันหนึ่งผมก็ชนะความกลัวในตัวเองได้ และเริ่มต้นที่จะเปิดโลกให้กับตัวเอง โดยการออกไปเรียนรู้จากสถานที่ที่เราอยู่ จากวัฒนธรรมที่เราเคยเห็น ได้มาประสบพบเจอกับสิ่งใหม่ๆ ในชีวิต เริ่มต้นการเดินทางจากประเทศสหราชอาณาจักรเมืองดอนคาสเตอร์ มาที่ประเทศฝรั่งเศสเมืองปารีส และได้มีโอกาสไปเที่ยวชมที่เมือง Lyon ทางเหนือของประเทศฝรั่งเศส และในขณะเดียวกันก็ได้มีโอกาสมาที่ทางใต้ของประเทศฝรั่งเศสที่เมือง Lyon ในโอกาสครั้งนี้ได้มาเที่ยวชมที่เมือง Bonville ซึ่งเป็นเมืองที่สงบ และเป็นเมืองที่อยู่ชายแดนระหว่างประเทศฝรั่งเศสกับประเทศ switzerland สถานที่ที่เราไปจะเป็นวัดลาวส์ในเมือง Bonville ซึ่งอยู่ทางใต้ของประเทศฝรั่งเศส ชาวลาวที่อาศัยอยู่ ณ ที่แห่งนี้เป็นชาวลาวที่อพยพมาตั้งแต่สมัยอาณานิคมของประเทศฝรั่งเศส และชาวลาวอยู่ที่นี่ก็ได้ดูแลพระพุทธศาสนา ดูแลวัด และอาศัยอยู่อย่างสงบสุข ในโอกาสครั้งนี้ได้ไปเที่ยวชมประเทศ switzerland ในเมืองเจนีวา แต่วันที่ไปก็จะเป็นวันที่ฝนปรอยๆ ลงมา อากาศเย็นๆ ได้ไปเที่ยวชมสถานที่สำคัญที่เมื่อกล่าวถึงก็ต้องนึกถึงได้ว่ามาถึงประเทศ switzerland นั่นก็คือสถานที่ทำการขององค์การสหประชาชาติ ในขณะเดียวกันด้านหน้าขององค์การสหประชาชาติจะมีสัญลักษณ์ที่โดดเด่นก็คือเก้าอี้ขาหักหรือ Broken Chair แม้วันที่ไปจะมีฝนตกลงมาแต่ก็ไม่เป็นอุปสรรค เพราะทำให้เราได้เห็นอีกมุมมองหนึ่งของประเทศ switzerland ในนครเจนีวา บ้านเมืองของที่นี่สงบร่มเย็นตลอดจนถึงเป็นสถานที่ที่มีความสวยงามเป็นระเบียบเรียบร้อย ทุกคนเมื่อพูดถึง switzerland เป็นจุดหมายปลายทางที่ทุกคนอยากไป โดยเฉพาะในช่วงซัมเมอร์หรือฤดูร้อน เป็นประเทศดังนิยาย หรือเป็นประเทศดังสวรรค์ ในโอกาสครั้งนี้ได้ไปเที่ยวชมสถานที่ทำการขององค์การสหประชาชาติ เก้าอี้ขาหัก บริษัทโรเล็กซ์ และสถานที่สำคัญของประเทศเจนีวา เมื่อได้ไปเที่ยวชมความงามของเมือง Bonville และเมืองหลวงเจนีวาแล้ว ก็ได้เดินทางกลับมายัง Lyon เพื่อจะได้ไปต่อที่เมืองสตราสบูร์กที่ประเทศเยอรมันต่อไป ได้บันทึกเรื่องราวเก็บไว้ ก็เป็นความทรงจำว่าครั้งหนึ่งได้ไปเที่ยวชม และได้ไปเรียนรู้วัฒนธรรมประเพณี อีกอย่างได้ไปค้นหาความฝันที่ครั้งหนึ่งอยากไปประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ซึ่งการเดินทางครั้งนี้ก็ทำให้ความฝันตั้งแต่เด็กก็ได้สำเร็จมาแล้ว ขอบคุณเรื่องราวและทุกคนที่เดินทางร่วมกัน หวังว่าครั้งหน้าจะได้พาไปเที่ยวชม ไปเรียนรู้ ไปศึกษาวัฒนธรรม ณ สถานที่อื่นต่อไป สวัสดี
Every step I take, every move I make, yeah, every single day, every time I pray, I've been missing you. Thinking of the day, yeah, when you went away. What a life to take, what a bone to break. I've been missing you.